ค่ะวันนี้เนี่ยกลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมาตัวรีวิวนะคะ Honda Jazz 1.5S นะคะ สีขาวมุกปี 2018 ตัวนี้เนี่ยเรียกมาใช้งานไปอยู่ 100,000 กิโลนะคะรถบ้านแท้เลยมือเดียวออกห้างนะคะ ราคา 479,000 บาทสำหรับใครที่ตามหา Honda Jazz สีขาวอยู่นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสนใจสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ หรือลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างใต้คลิปเลย คันนี้นะคะ ไฟหน้านี่เลยนะ สภาพเดิมเลยนะ ไฟเดิมโรงงานนะคะ ไม่เหลืองนะ ไฟสวยงามมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมตราสัญลักษณ์ Honda ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็นี่เลยกระจังหน้านะคะรังผึ้งอย่างสวยงามเลยนะ สไตล์ Honda นะคะ สีขาวมุกนะคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ปี 18ล้อเนี่ยคันนี้เป็นล้อกระทะนะคะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบนะ นี่เลยนะคะ ด้านในก็สวยงามเลยนะพวงมาลัยสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตนะคะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD FM วิทยุนะคะ USB ได้หมดเลยนะจ๊ะ แอร์อนาล็อกปรับมือ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เบาะหนังสีดำ ใครที่มองหา Honda Jazz ไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพราะว่าสวยงามมากๆเลยสีขาวด้วยนะ อนาคตด้านหน้าเนี่ยเป็น rare item แน่นอน เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเลิกผลิตไปแล้วนะสำหรับตัว Honda Jazz รุ่นนี้นะ ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะคะ อนาคตเนี่ยราคาแข็งแน่นอนนะ ใครซื้อบอกเลยใครมีไว้ครอบครองเนี่ยดีแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะก็ไฟท้ายนะบอกเลยว่ามองไกลๆเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Honda Jazz เนี่ยเพราะว่าไฟท้ายของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะหูฉลาม นี่เลยนะคะทรงเท่ๆเลย นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง2จุดด้วยกันนะคะสำหรับตัวนี้นะเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะคะ นี่เลยนะคะ Honda Jazz 1.5 R 1.5S ปี 18 นะรถบ้านมือเดียวนะคะ ไม่เคยอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอน สีเดิมโรงงานไม่เคยกรอไมล์รับประกันได้เลย ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะเรียกตัวรถตรวจสอบศูนย์ Honda ได้เลยทั่วประเทศนะคะเรามี ทางด้านการดูแลครบหมดเลยนะคะสำหรับตัว Honda Jazz คันนี้นะคะใครที่ตามหา Honda Jazz 1.5S นะคะปี 2018 เลขไมล์ 100,000 โลนะคะราคา 479,000 บาทนะคะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนติดต่อหาไม่ได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ